คือ ก็เห็นมาสักพักแล้วนะ ก็เลยคิดว่า ต้องพูดสักทีแล้วแหละ สำหรับคนที่ ด่า BNK ด่าโอตะ ตั้งแต่น้องออนอุ๋ง น้องไข่มุก ยันน้องจิ๊บ ถ้าคนที่รู้จัก BNK จริงๆอะ แม่งจะไม่ด่าน้องเขาเว้ย จะสนับสนุนน้องเขาด้วยซ้ำ ถามว่าไอ้พวกที่เปิดเพจอะไรนะ อบพ่อ อบใส่ไม้อะไรก็แล้วแต่ ถามว่าน้องไข่มุกเขาสมควรโดนด่าขนาดนี้เหรอ อาจจะเป็น character ของเขาหรือความชอบของเขา แล้วก็ถึง หน้าตาของน้องจิ๊บ BNK ถามว่า ทำไมคุณไม่ภูมิใจอะ ที่น้องหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งแม่งตามความฝันได้เว้ย แม่งฝึกร้องเพลง ร้องเพลงเพราะชิบหาย มึงเคยเปิดฟังหรือยัง เอาแต่ว่าเขา ถามหน่อย คนที่ว่าเขาอะ ส่องกระจกหรือยังวะ คือพี่ก็ไม่ได้หน้าตาดีมากหรอก แต่อยากรู้ว่าการที่ประเทศไทย คนไทยด้วยกันเองอะ แม่งด่ากันเอง เหยียบกันเอง จนป่านเนี้ย เพื่อนบ้านแม่งไปถึงไหนกันแล้ววะ รู้ไหม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ การด่าคนอื่นแปลว่าอะไรรู้ปะ แปลว่าคุณขาดบางอย่าง คุณมีปมบางอย่างในตัวเองเว้ย แล้วก็กลัวว่าคนอื่นแม่งจะเด่นกว่าคุณ ดีกว่าคุณ คุณก็เลยด่าเขา เพื่อให้เขาลงมาอยู่เท่าคุณ แต่จริงๆแล้วเปล่าเลยเว้ย คุณแม่งก็ต่ำตมเท่าเดิมนั่นแหละ อย่าไปโทษเลย ทำไมประเทศไทยแม่งไม่พัฒนา ไม่ใช่เพราะรัฐบาล ไม่ใช่เพราะนายก การบริหารอะไรทั้งนั้นหรอก คนในประเทศเดียวกันเองอะแม่งยังเหยียบกันเลย แล้วประเทศไหนอะเขาจะมาชื่นชมเรา คุณดูสิ่งที่ BNK เพิ่งทำดิ น้องเชอปางแม่งไปแบบ เวทีระดับโลกเว้ย แล้วเขาไปพูดว่า ประเทศเราแม่ง น่ามาเที่ยวนะเว้ย อาหาร การท่องเที่ยวดี แต่ดูคนไทยด้วยกันเองดิ โอ๊ยทำไมน้องเขาหน้าตาแบบนี้น่ะ นู่นนี่นั่น ถ้าน้องเขาหน้าตาดี จากศัลยกรรม มึงก็ด่าเขาปลอมอีก มึงจะทำยังไง ใครจะเลือกได้ว่าเลือกเกิดมาหน้าตาฉันต้อง โอ้โห สวยแต่เกิด แม่งเป็นไปไม่ได้เว้ย ถูกไหม ไม่ศัลยกรรม สวยแต่เกิด ก็มี เขาก็เป็นดารา เขาทำหน้าที่ของเขา แต่ BNK คือไอดอลเว้ย คือมึงต้องตามเขา มึงต้องรู้จักเขาจริงๆ ไม่ใช่เอะอะด่าเขา เห็นแค่เสี้ยวหนึ่งไปด่าเขาเลย เพราะอย่างนี้ไง ประเทศ หรือว่าตัวคนเองอะถึงได้ต่ำตมแบบนี้ คนที่เขาคิดได้ คนที่เขาสนับสนุนน้องอะเขาก็ดีขึ้นไง อ่ะ ไม่ใช่เท่านั้น เห็นช่วงนี้มีเอารูปโอตะ เป็นสารัตผู้ชายคนหนึ่งอ้วนๆ ใส่แว่น ผมหยิกๆเป็นสิว แล้วก็ด่าว่า โอ๊ยเหม็น ใช้โรลออนไหม คือแม่งมีกฎเหรอวะว่าการชอบคนคนหนึ่ง การชอบไอดอลคนหนึ่ง คุณต้องหล่อ คุณต้องดูดี คุณต้องมีซิกแพค ขนาดชอบซีรีส์เกาหลี ดาราเกาหลี เขาไม่เห็นมีกฎเลยว่า คุณต้องหน้าตาดีเท่านั้นนะเว้ย ถึงจะชอบได้ ไม่มีเว้ย เพราะฉะนั้น เขาก็ชอบยังไง ก็เรื่องของเขาเว้ย หรือถ้าโอตะจะเอาเป็นกำลังใจก็ได้นะ เป็นแรงบันดาลใจเลย เพราะว่าน้องๆ BNK เขากินบิงชู กินขนมหวานๆ กินของอ้วนๆไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหม ที่น้องเฌอปรางเขาบอกความสุขของเขาคือการกิน เพราะฉะนั้นโอตะ ถ้าคุณชื่นชอบ หรือโฮชิ ไข่ คุณก็ลดอาหารอ้วนๆไป เพราะว่าน้องเขากินไม่ได้ คุณก็กินไม่ได้เหมือนกัน คุณก็ดูแลตัวเอง ให้คุณดูดีขึ้น คนก็จะมาด่าโอตะไม่ได้ ถูกไหม มันดีกว่านะ ที่เราจะชื่นชมกันเอง ดีกว่าด่า ดีกว่าเหยียบเขาอะ ถามว่าคุณเหยียบน้องจิ๊บเขาอะ คุณเหมือนคุณถีบคนให้ล้มอะ แล้วคุณก็เรียกคนอื่นมา ให้เดินข้ามน้องเขาอะ คุณมีความสุขเหรอ ถ้าวันหนึ่ง อะ คุณ Bully น้องจิ๊บ แล้วถ้าน้องจิ๊บเขาแขวนคอ ผูกคอตายขึ้นมา คุณจะมีความสุข คุณจะภูมิใจไหมว่า นี่นะกูด่าจนน้องเขาฆ่าตัวตายอะ ทั้งตอนนี้นะ น้องเขาเหมือนคนตายทั้งเป็นแล้วเหอะ ตรรกะแบบไหนวะ ที่คนเราต้องมาขอโทษนะคะที่หน้าตาแบบนี้ ขอโทษนะคะ ที่พ่อแม่ให้หน้าตามาแบบเนี้ย น้องเขาต้องมีความรู้สึกแบบไหนวะ ถึงต้องมาขอโทษคนอื่นที่หน้าตาแบบเนี้ย น้องเขาหน้าตาแบบนี้เขาก็น่ารักของเขา เขาไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเว้ย พวกมึงไปด่าเขาทำไมวะ ก็แค่อยากรู้ ก็เลยมาอัดคลิปดู เพราะว่าคนที่ตั้งเพจแบบนั้นน่ะ แม่งไม่กล้าโชว์หน้าหรอก แต่กูนี่ไง กูกล้าโชว์หน้ากูไง ว่ากูไม่พอใจกับการที่พวกมึงเหยียบคน พวกมึงประจานคนเขา โดยที่มึงไม่รู้เลยว่าเขาต้องการกำลังใจแค่ไหน หรือถ้ามึงจะไม่ให้กำลังใจเขานะ มึงก็อยู่เงียบๆ ไม่ต้องไปด่าเขา ก็แค่นั้นเอง จบ แยก